หลบหนีมาอีกด้านหนึ่งครับ
เฮ้ยเป็นไรหรือเปล่าเฮ้ย
นะครับก็มีฐานคอยติดตามมานะครับ
ไปช่วยตัว
ได้แต่ติดตามครับแต่ไม่ชนะ
วันนี้นะหรือ คือสงครามมันมีแต่ความสูญเสีย ต้องพลัดลูกพลัดเมีย มีผลเสีย ทำให้เศร้า จะหลบเข้าหลังป่าลัง
นะครับ
แล้วจะไปตั้ง ซ่องโจร คงไม่มีใคร ตาโคตร เป็นคนจรภูเขา เราจะไปปล้น คนรวย แล้วเอามาช่วย คนจน ว่าลูกของเราอีกคน แล้วยังกังวล ลูกเจ้า จะเลี้ยงให้ เป็นชาย ตั้งชื่อ ว่านายสุริชัน จะเลี้ยงคู่ อยู่ด้วยกัน กับลูกฉัน เมียเก่า พ่อจะรักพันผูก เลี้ยงมาลูกของเรา
มา
สุรศรีราชา จำคำกูให้ดี ถ้าวันใดกูไม่เห็นสวนมีคนก่อนกูจะกลับมาแก้แค้นมึงไป
ชมการแสดงกันต่อครับพี่น้อง
ไปเพื่อน